พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยและแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคอื่นๆจะมีอากาศเย็นโดยทั่วไป กับยังคงมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส และสำหรับบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่ได้พัดมาจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และทะเลจีนใต้ ทั้งนี้จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนไว้ด้วยนะครับ ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ได้พัดปกคลุมทางบริเวณภาคเหนือ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรง จึงขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาวะอากาศที่แปรปรวนไปด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับยังคงมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และเชียงราย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หก องศาถึง สิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า กับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาถึง สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศาถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ด องศาถึง สิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับยังคงมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นบางส่วน กับมีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศา ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศา ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว ยี่สิบ ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับยังคงมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบ ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ